สวัสดีครับแฟนเพจ T&T Gadget Shop ครับวันนี้มาทำรีวิวนะครับการติดไฮโดรเจลนะครับติดยังไงได้สินค้าไปแล้วทำแบบไหนดูตามวิดีโอได้เลยนะครับ เบื้องต้นลูกค้าได้สินค้าไปนะครับแยกตัวฟิล์มไฮโดรเจลออกจากตัวแผ่นบล็อกนะครับ มันจะมีเส้นปะให้ดูนะครับว่าตรงที่เส้นผ่ากลางจะมีตัวให้สำหรับตัวฟิล์มกระจกดูดหน้าจอนะครับให้ลูกค้าเก็บเศษที่เป็นกล้องหน้าเหล่านี้ออกก่อนนะครับ ได้สินค้าไปแล้วนะครับลูกค้าก็นำตัวเครื่องทำความสะอาดหน้าจอเรียบร้อยนะครับวางบล็อกลงตัวอากาศจะเริ่มดูดหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็คือให้ลูกค้าวางให้ได้ตำแหน่งแล้วนะครับลูกค้าก็กดรีดตรงนี้เพื่อให้ตัวฟิล์มดูดหน้าจอให้ได้ตำแหน่งนะครับทีนี้ตัวฟิล์มจะมีบานพับตรงกลางนะครับให้ลูกค้าหักขึ้นมาด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ ทำการรีดนะครับใช้น้ำหนักกดนิดนึงนะครับ รีดออกไปเลยนะครับเพื่อให้แผ่นรองฟิล์มนะครับ ไม่ติดกับตัวบล็อกแล้วนะครับ ลักษณะนี้ตรงขอบด้านข้างถ้าเป็นจอโค้งนะครับให้ลูกค้ากดแบบที่ใช้นิ้วนะฮะกดรีดด้านข้างนะครับเพื่อให้ตัวความโค้งของหน้าจอ ตัวฟิล์มจะทำการยึดติดได้ ดียิ่งขึ้นนะครับ ใช้มือช่วยนิดนึงนะครับทีนี้ได้ step ที่2ก็คือเราก็สามารถมาทำแบบตัวแรกครับก็คือหักพับขึ้นนะครับแล้วก็ใช้แรงกดรีดออกไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับไม่ยากนะครับง่ายๆ วิดีโอนี้ทำให้ลูกค้าเข้าใจและก็ติดได้ง่ายขึ้นนะครับขอบด้านข้างนะครับสองฝั่งความโค้งของฟิล์มให้ลูกค้าใช้นิ้วนะครับกดช่วยนะครับในกล่องถ้ามีเศษผ้าลูกค้าก็สามารถใช้เศษผ้ารองปลายนิ้วนะครับ กดรีดลงไปเพื่อให้ตัวฟิล์มนะครับโค้ง slope ตามหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นรีวิวของ V40 นะครับ สำหรับฟิล์มไฮโดรเจลแบบด้านนะครับจอโค้งข้างนะฮะลูกค้ารีดขอบแบบนี้นะครับ พอรีดเสร็จปุ๊บตัวเนื้อฟิล์มนะครับมันจะติดกับตัว หน้าจอแล้วนะครับมันจะมีแผ่นตัวสุดท้ายที่จะต้องดึงออกนะครับลูกค้าจะใช้สติกเกอร์หรือ รีดแบบนี้ตามที่ผมทำดูแล้วลูกค้าแง้มด้านข้างมันจะมีแผ่นแบบนี้นะครับลูกค้าดึงออกเลยเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะครับติดเองได้ติดง่ายไม่ยุ่งยากนะครับรอยอากาศตรงกลางมันจะเซตตัวเองภายใน12ชั่วโมงนะครับไม่ต้องสนใจนะครับทิ้งไว้ได้เลยนะครับเรียบร้อยครับง่ายๆครับผม